สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่แจกฟรี LUTs ครับ โดยคอลเลกชันนี้นะครับจะเป็น wedding ครับธีมแต่งงานนะครับในรูปแบบแบบนี้นะครับ ต่อไปเราเข้ามาดูในเว็บไซต์นี้กันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เว็บไซต์ fix the photo dot com นะครับ เว็บไซต์นี้ครับจะมีทั้งแจกฟรีและก็ขายนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวที่แจกฟรีนะครับ เป็นฟรี LUTs ที่สำหรับในการทำธีมใน wedding นะครับ เมื่อเข้ามาดูนะครับก็เขาจะแนะนำนะครับ ตัว LUTs ตัวนี้ครับสามารถใช้ได้ทั้ง Premiere Pro Sony Vegas นะครับ แล้วก็ Final Cut Pro X นะครับ ก็ทุกตัวนะครับ หลายตัวนะครับ DaVinci อะไรพวกนี้ครับ ได้หมดนะครับ ตามที่เขาโฆษณาไว้นะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ สิบ ตัวนะครับที่เขาบอกแจกนะครับ เป็นไฟล์ สอง อย่างครับ มีไฟล์ .cube แล้วก็ .look นะครับตัวนี้ก็ดูอ่านรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ฟรีนะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ ตัวที่เขาแจกครับก็จะมีตามนี้นะครับ แล้วก็ดูรูปแบบนะครับนะครับ ก็จะมีการแต่งภาพนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ หลายอย่างนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูได้นะครับ รูปแบบที่เขามีจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับนะครับ ก็จะทำให้ภาพออกมาดูคมดูสวยนะครับ ดูเป็นธีมที่ต่างไปจากที่รูปเราอัดมาตอนแรกนะครับ วิธีการโหลดนะครับ ก็มาตรงนี้ครับ ตรงปุ่มด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มที่เขียนว่า download free LUT นะครับ ก็กดลงไปนะครับ หลังจากนั้นมันจะมีหน้าต่างขึ้นมาด้านข้างครับทางนี้ครับ ให้เรากรอกอีเมลนะครับ หลังจากกรอกนะครับ เพื่อนก็กด download now ไปได้เลยนะครับ การกรอกเนี้ครับ มันก็จะส่งข้อมูลข่าวสารอะไรไปที่เมลเราครับ หรือว่าถ้าเราไม่ต้องการกรอกนะครับ เพื่อนก็สามารถจะกดปิดไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการรับข่าวสารอะไรจากทางเว็บนะครับ แล้วก็กดปิดไปตรงนี้ครับ เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเขียนว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์ .zip นะครับ เราก็ทำการแตก zip ไปได้เลยนะครับ เพื่อนก็กดแตก zip ไปนะครับ เมื่อกดแตก zip มาแล้วครับ เพื่อนก็จะได้ไฟล์ LUTs ครับ แต่เมื่อสักครู่นะครับที่หน้าเว็บเขาบอกเขียนว่ามี สิบ ตัวครับ แต่ว่าผมแตกมาแล้วครับมันก็มีแค่ ห้า ตัวเองครับ ก็ไม่ทราบว่าทำไมมันไม่มาก็ไม่รู้นะครับ เขาอาจจะแจกแค่ ห้า ตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เอาตัว ห้า ตัวนี้ครับมาใช้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เข้ามาในโปรแกรม Vegas Pro ครับมาเข้ามาในโปรแกรม Vegas Pro ครับวิธีการนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอา LUT มาใช้นะครับแล้วก็ลากวิดีโอมาก่อนครับวิดีโอที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีมันนะครับทำการย้อมสีครับต่อไปครับเราก็ไปที่วิดีโอเอฟเฟกครับเราเลือกเอฟเฟกที่ชื่อว่า LUT filter นะครับลากเอฟเฟกตัวนี้ครับมาใส่ในภาพเลยครับเมื่อลากมาใส่นะครับเรามาดูตรงไฟล์ตรง browse เนี่ยนะครับเพิ่งกด browse ลงไปนะครับหลังจากนั้นครับไปตรงที่เราทำการแตกไฟล์ zip เมื่อสักครู่ไปนะครับที่เรามี LUT ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับเพื่อนก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะเอาตัวไหนครับก็ลองเลือกตั้งแต่ตัวแรกก่อนนะครับ มากดเลือกไปแล้วครับ เห็นว่าตอนนี้ภาพนะครับ สีมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการลองเปรียบเทียบสีว่าก่อนหลังเป็นไงครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ ตรง Split Screen View ครับ นะครับ จะเห็นช่องที่แตกต่างไปนะครับ ว่าระหว่างตัวที่เปลี่ยนสี LUT กับไม่เปลี่ยนสี LUT เป็นยังไงครับ ถ้าเพื่อนชอบนะครับ ก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ลองกด browse ดูตัวอื่นมั่งครับ อลองดูตัวที่สองครับ กด Open ครับ นะครับสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อลองดูนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับนะครับ จะให้เห็นว่าสีมันมีการแตกต่างไปนะครับนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนต้องการใช้นะครับ ก็อย่าลืมปิดตัว Split Screen View นะครับ กดตัวนี้ครับ มันก็จะได้เป็นภาพเต็มจอทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ครับก็เป็นการจบการแนะนำ LUT ฟรีในธีมของ Wedding ครับ ให้เพื่อนได้รับทราบนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ